จะนี้ เช่นเดิม ตอนนี้เราจะมาหายิมสาม ถ้าจำไม่ผิดเราต้องไปทางนี้ เฮ้ย เจอกันอีกแล้ว ใช่หัวเขียว อะไรอะ สู้เหรอ ตอนนี้มันตัวนี้มาแปลกเว้ย เนี่ย เอาแล้วไงล่ะ กระโดดถีบตีนคู่ อีกรอบหนึ่ง ห้ามแข็ง อันนี้ก็ได้ เฮ้ยเวลขึ้นเร็วๆเลยเว้ย ยอดเลย กลัวจังเลย กลัวจังเลย ไพ่กลัวจังเลย กัดมัน โอ้ ธาตุพืช สวยเลยอย่างงี้ กัดซะ ตาย เอาเฮ้ย วิวัฒนาการล่างแล้วในบี เฮ้ย มีไส้อะไรตรงคอด้วยวะเนี่ย น่าทำอะไรอะ ลองไปหาไอ้ด็อกเตอร์นั่นก่อนแล้วกัน หรือเปล่า ต้องไปหาหรือเปล่า ทำลาย อะไรอะ แล้วนี่ร้าน อ๋อ ร้านขายดอกไม้ หนอนบุ้งเหรอ อืม ไม่น่าสนใจ โพชั่น ต้องกลับไปหาด็อกเตอร์นั่นเดี๋ยว เอ้ยไม่เอาเดี๋ยว ทำไมได้คุยกันนี่ปะ ไม่น่าจะใช่ ไม่น่ามีอะไรแหละไปยิมสามเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยลุง รอดิ ดักซะเลย อ้าวพานั่งเรือแล้ว เรือเร็วดีนี่หว่า มาถึงที่นี่แล้วไงต่อ ตัวอะไรวะเนี่ย ก็อื่น center โปเกมอน center โปเกมอน center สวัสดีคุณจอย นี่ไงยิม อยู่แค่นี้เองเหรอยิม ใกล้แล้ว โอ้โหยิมมืดจังวะ นี่มันยิมอะไรวะเนี่ยมืดชิบ เอ่อเราต้องหาทาง ค่อนข้างลำบากเลยนะเนี่ย มืดตื้อเลยอะ เอ้ยใครเนี่ย โอ้โหเราดูชุด โอ้ยกระจอก กันมัน แหมกระโดดถีบตีนคู่ซะเลย อ๋อถ้าชนะแล้วจะสว่างเรื่อยๆเหรออย่างนี้นี่เอง โอ้โหแต่ละคนท่า ยิมต่อสู้แน่เลยเนี่ยสภาพนี้ <laughs> สุดยอดเลยท่าแต่ละคน กระโดดขาลอยด้วยนะอือหือยังไม่หยุดลอยเลย เฮ้ยสว่างแล้ว โหหน้ายิมอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ได้ยินไว้สู้กันทีหลังแล้วกัน มีใครสู้อีกไหม น่าจะมีดิ ต้องไปทางนี้ดู จริงด้วยเนี่ยโอ้โหนี่ดูโอเลยเหรอ โอ้โหเจ๊คนนี้อีกอะ เอ่อ อ๋อนี่ไงฟาดมัน ไม่มีท่าสายฟ้าเลยว่ะ แย่ยัง โอ้ยเจ็บจังเลย ลองใช้ท่าน้ำแข็งนี้ดิ โหทีมโดดถีบตีนคู่ ต้องตีนคู่ก็ตายแล้วนะสุดยอดเลย เออเจ๊มาดักงี้ อะเจ๊ เฮ้ย จะกระโดดลอยอย่างนี้ทุกคนไม่ได้นะเว้ย ว่าแต่ภาคนี้มันมีอะไรให้ทำบ้างวะ น่าจะมีหลายอย่าง อ่า โอ้โหย พ่อหนุ่มคาราเต้ เกือบตายนะ พาอะไรก็พอแล้ว หาคุณจอยก่อนไม่ไหวแล้ว ต้องไปสู้หน้ายิมเดี๋ยวโปเกมอนตาย สวัสดีคุณจอย เจอกันนี้ครับ มาไอหัวงอก ไองอกเอ้ย ไองอก ท่านมาที่นี่เพื่อพิชิตแก กดง่าย เอ้ย จิงเหลนเอ้ยจิงเหลน กระจอกแท้ ตัวนี้แหละตัวแบกของทีม ผมไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ยมันก็ตีเราไม่เข้าเหมือนกัน เฮ้ยทางนี้แรงแน่ ดับเบิลไปเลย เวลเยอะสเปล่า กระจอกจังเลย โอ้โห one shot เวลเยอะกว่าด้วยนะ ทีเดียวตายอุ้ยเป็นท่าเหรอ ท่านี้ไม่น่าจะแรง ไม่เอา วันนี้เป็นท่า ท่ามันเป็นยังไงวะอยากจะรู้ น่าจะดีกว่าท่าแรกมั้งเอาลองไปใช้ก็ได้ น่าจะเป็นท่าที่ตีหลายรอบ อ้าวไม่ใช่งอกนี่หว่า อ้าวลูกเจี๊ยบวิวัฒนาการร่างแล้ว กลายเป็น ไก่ จากลูกเจี๊ยบเป็นไก่ อืม ไม่เป็นท่าด้วย ธาตุไฟเยอะมากเลยนะเนี่ย เออแล้วช่างมันเลย โอ้โหสว่างเลยทีนี้ น่ามาแล้วเหรียญยิม เอ่อทางออก ไม่ใช่ทางนี้ดิ ไอ้โอเค ไปดีกว่า น่าไงต่อ อันนี้บ้านใคร เขาเนี่ย ถ้าไงต่อที่นี่ ไม่มีเหรอลองคุยกับพวกนี้ดิ ได้เหรอ เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆ เดี๋ยว อะไรวะ มันให้อะไรมาเปล่าวะ ลองดูดิ ไม่น่าจะมีอะมั้ง ใช่เหรอ ไปลุงเอ้ยอย่าเพิ่ง กูยังไม่อยากกลับตอนนี้ไม่ได้เลยลืม เอ่อ ลุง เอ่อ ทีลุงจะพากลับไปหน่อย พากลับไปทีลุง อย่าเพิ่งมัวไล่นกตอนนี้อ่ะผมกลับไปก่อน ไปสำรวจก่อนนะไม่ใช่เลย โอเคมาแล้ว ขอบใจลุง เฮ้ยมันมีอะไรทำอะไรที่นี่ โอ้ย อะไรก็ท้าสู้แล้วเนี่ย อะไรเนี่ย โหแหลมแหลม ดับเบิล อ่อนแอชะมัด เอาเฮ้ยผิดท่า ลองเอาลิซาดอนออกมาใช้ดิ ไม่ใช่ลิซาดอนนี่ฮิโตะคังเงะ ว่าจะไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย ทนไฟ นี่อะไร อืมเอ่อ คืออะไรวะ พริกไทยเหรอไม่ใช่พริกไทยมันคือเม็ดพริกไทยใช่ไหม ผมไม่ได้คิดเองใช่ไหม เออไก่ก็ได้ เก็บนะเก็บแคทเก็บ น้องไก่เอ้ยน้องไก่ นี่ท่าอะไรโอ้เหมือนกันเลยไม่มา เงียบเก็บเก็บ ถ้ำ ดีนี่ที่ไหนอ่ะนี่มีอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ทันอ่าน เดี๋ยว โปเกมอนเซ็นเตอร์กันโปเกมอนจะตาย โปเกมอนจะตาย รักษาหน่อยคุณจอย เห็นนะ เรามีโปเกมอนธาตุอะไรบ้าง ถือว่าธาตุไฟจะเยอะเป็นพิเศษแฮะ ที่นี่มีโปเกมอนเพียบเลย เฮ้ย นี่อยากได้ตัวเนี้ยโปเกมอนช้อน จับได้เลยไหม ไม่น่าจะได้ ตายเลย ไว้ค่อยมาจับทีหลังแล้วกัน เฮ้ยโมไอ โมไอ เฮ้ย โมไอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าถ้ำมาเจอโมไอสุดยอดเลย ต้องอย่างนี้ต้องจับไม่ได้แล้ว ก็ ตายปะวะไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย จับจับจับ ตายมาแล้ว อะไรเต็มเลยวะเนี่ยในนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ่านใจอ่ะ ไฟแสงมาสิ โอ้ยมองไม่เห็นหมอกหนาทึบ ไปมาสิ กรอบ ทนไฟใส่แม่ง ตายเลย วายอะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เอ้า อ๋อนี่ไง จับดีปะไม่เอาเดี๋ยว ที่นี่มีอะไรให้ทำบ้างวะเนี่ย เอ้า จะหลงไหมเนี่ยกู โปเกมอนที่นี่ก็เยอะเหลือเกิน ทำบ้านี่ เฮ้ย มาเจอใครเนี่ย อ้าวไปไหนแล้ว ตามไปดูเดี๋ยว ตรงนี้ลงได้ ตรงนี้ลงได้ อ้าย อีกแล้ว อีกแล้ว ตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะต้องมีจักรยานมั้ง นี่กระบังยังเลย เนี่ยน่าจะต้องมีจักรยาน นั่นว่า หาทางออกให้เจอก่อน ใครอีกเนี่ย ทางออกอยู่ไหน หาทางออกไม่เจอ ช่วยด้วยจ้า หาทางออกไม่เจอจ้า หลงทางแล้ว ถ้ำเล็กๆแค่เนี้ย น่าจะมาผิดทางแฮะ โอ้ย กลับกลับกลับ ขอโทษ โอ้ย เดินลำบากว่ะ โอ้ย เกะกะจริงโปเกมอนตรงนี้ หลบหลบหลบ ทางนี้ปะวะ เออ นี่เนี่ย กลับมาละ เออ นี่ไม่ได้ปะเนี่ย แต่ว่าไว้แค่นี้ก่อน ไทย เอ่อ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกัน ค่อยไปต่อ part หน้า เออ ไปละบาย